สวัสดีครับ เรื่องราวของผมเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนเด็ก สมัยยังอยู่กับพ่อที่ต่างจังหวัด ซึ่งในตอนนั้น ผมไม่เคยคิดเลยว่า ชีวิตจะมีบางอย่างเกิดขึ้น แบบที่คาดไม่ถึง แล้วจะน่ากลัวมากขนาดนั้น จนถึงขั้นที่ผมเกือบเป็นบ้า เกือบจะเอาชีวิตไม่รอด ไม่ได้อยู่มาถึงทุกวันนี้ เอาเป็นว่ากับความเจ็บปวดทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเจอมา เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังกันนะครับ เรื่องราวของผม ผมต้องขอเล่าย้อนกลับไป น่าจะมากกว่า 20 ปีก่อน ซึ่งตอนนั้น สมัยที่ผมยังเด็กๆ ผมเป็นเด็กเกเรมาก ตั้งแต่เรียนชั้นม.ต้น ผมไม่ชอบเรียนหนังสือ มีเรื่องชกต่อยตีประจำ ทั้งบุหรี่เหล้ายา ผมเอาทุกอย่าง ตามแต่ที่เพื่อนจะหามาให้ แต่ทั้งหมดนั้นจะโทษเพื่อนอย่างเดียวก็ไม่ถูก เพราะหลายอย่างก็เป็นผมเอง ที่ชักจูงเพื่อนไปในทางไม่ดี คือผมใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ ด้วยความรู้สึกว่า ผมไม่ต้องคิดอะไรมาก ไปเรียนก็เหมือนไปเที่ยว กลับมาก็อาบน้ำนอน จนเวลาผ่านไปครับ หลังจากเรียนจบชั้นม.3 ผมเลยไปเรียนต่ออาชีวะ และในจุดนี้เอง เป็นจุดที่ผมรู้สึกว่า ผมเริ่มชอบการเรียน เพราะได้ลงมือทำหลายอย่าง แล้วทุกอย่างสนุกมาก ทำให้ผมเริ่มตั้งใจ แต่จนกระทั่งในวันหนึ่ง ในขณะที่ผมกำลังจะกลับตัว ผมก็พบว่ามันสายไปแล้วครับ เมื่อผมได้พบกับเหตุร้าย คืนในวันนั้น มีโทรศัพท์จากพ่อโทรมา ที่เครื่องอาจารย์ที่ปรึกษา แล้วก็บอกให้ผมรีบกลับบ้านทำให้ในวันนั้น ผมเลยรีบกลับบ้านทันที และเมื่อไปถึง พ่อสตาร์ทรถรออยู่แล้ว แล้วก็รับผมออกไปพร้อมกัน สถานที่ที่พ่อพาไป พ่อพาไปที่ทำงานของแม่ โดยที่ไม่พูดอะไรสักคำ และเมื่อไปถึง ผมเห็นรถพยาบาลหลายคัน มีพนักงานแตกตื่นมากมาย แล้วเมื่อทุกคนรู้ว่า ผมกับพ่อมาแล้ว เขาก็บอกให้เตรียมใจ แล้วก็พาเข้าไปข้างใน สวัสดีครับ พี่จะเข้าไปดูข้างใน พี่ไหวใช่ไหม ถ้าไม่ไหวไม่ต้องดูก็ได้ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขาจัดการให้ ทำไมเหรอ แย่มากเลยเหรอ ไม่เป็นไร ผมรับได้ ผมขอเข้าไปดูสักครั้ง หลังจากเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง ไม่รู้ว่าเป็นคนของโรงงาน หรือเป็นของหน่วยงานอะไร เดินเข้ามาคุยกับพ่อ พ่อก็บอกว่าไหว ส่วนผมไม่รู้เลยครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างในบ้าง แล้วผมจะต้องเจอกับอะไร แต่ก็เดินตามพ่อไปเรื่อยๆ จนในที่สุดครับ เมื่อเดินเข้าไปถึงจุดนั้น ผมได้เห็นว่า ด้วยความที่เป็นโรงงานอ้อย ผลิตอ้อยเป็นน้ำตาล ผมเห็นข้างรถบรรทุกคันหนึ่ง มีผู้หญิงนอนคลุมผ้าอยู่ คือโดนมัดอ้อยตกลงมา จนร่างกายเสียหายหมด มีเลือดไหลออกมาตามพื้น แล้วคนคนนั้น ก็คือแม่ของผมเอง ผมแทบเป็นบ้าเลยครับ ที่เห็นแม่เป็นแบบนั้น คือกำลังใจดวงเดียวของผม ได้แหลกสลายไปแล้ว ทำให้ตั้งแต่วันนั้น จากที่ผมจะกลับตัวได้ ผมกลับไม่มีสมาธิทำอะไรเลย ไปเรียนก็เรียนไม่รู้เรื่อง จนจากที่เกเรอยู่แล้ว ผมก็เกเรมากกว่าเดิม จนในที่สุด เมื่อรู้ว่าตัวเองเรียนไม่ได้ แล้วสงสารพ่อที่ต้องทำงานหาเงิน ผมเลยตัดสินใจ ว่าจะไม่เรียนแล้ว แล้วจะออกมาหางานทำ ซึ่งหลังจากที่ออกมา ด้วยความที่ความรู้น้อย ผมก็ทำอะไรไม่ได้มาก นอกจากรับจ้างไปวันๆ แต่ผมก็พยายามทำให้แต่ละวันผ่านไปเรื่อยๆ ไม่ต้องมานั่งคิดถึงแม่ จนมีอยู่วันหนึ่ง หลังจากใช้ชีวิตมาอีกสักพัก ถึงตอนที่ผมเริ่มทำใจได้ ก็ปรากฏว่า ในวันที่ผมหยุดงาน พ่อเดินเข้ามาหา แล้วก็บอกกับผมว่า เดี๋ยววันนี้ไปกับพ่อหน่อย แต่เมื่อผมถาม พ่อไม่บอกว่าไปไหน บอกว่าไปถึงเดี๋ยวก็รู้เอง คือผมไม่รู้จริงๆครับ ว่าพ่อเป็นอะไร ถึงพาไปไหนแล้วไม่ชอบบอก หรืออยากจะให้ผมช็อก เหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้า แต่ถึงแม้จะไม่อยากไป แต่ผมขัดพ่อไม่ได้ เพราะพ่อเป็นคนดุมาก ผมเลยนั่งรถไปกับพ่อ แต่ทว่าในวันนั้น พ่ออารมณ์ตรงข้ามกับครั้งก่อน คือพ่ออารมณ์ดีมาก จนถึงขั้นร้องเพลง แล้วก็ชวนผมกินข้าวเย็น ผมงงมากครับ และเมื่อขับรถมาเรื่อยๆสิ่งที่ผมงงอีกอย่าง รู้สึกไม่เข้าใจมากๆก็คือ พ่อพาผมไปเรือนจำ และเมื่อไปถึง หลังจากเซ็นชื่อลงทะเบียน พ่อพาไปที่จุดปล่อยตัวนักโทษ จนสักพักใหญ่ๆ ผมก็เห็นว่า เริ่มมีนักโทษถูกปล่อยออกมา เป็นจำนวน 4-5 คน และคุณผู้ฟังครับ จนมาถึงคนรองสุดท้าย ผมได้เห็นว่า พ่อของผมเดินเข้าไป แล้วก็ทักทาย อดีตนักโทษคนนั้น ผมโคตรงงเลยครับ ผมงงมากจริงๆ แล้วผมเห็นว่าคนคนนั้น เป็นคุณน้าคนหนึ่ง อายุน่าจะไม่เกิน40ผิวค่อนข้างขาว หน้าตาดีมาก แล้วเมื่อเขาเดินออกมา พ่อก็บอกว่า ให้ผมสวัสดีเขา นี่คือน้าสุข แล้วต่อจากนี้ น้าจะมาอยู่ที่บ้านของเรา คืออะไรอะพ่อ พ่อหมายถึงอะไร ช่วยอธิบายให้ผมฟังที เออ ตอนนี้อย่าเพิ่งมีปัญหามาก เดี๋ยวกูอธิบายให้มึงฟังเอง กลับบ้านไปแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกัน จนเมื่อกลับมาบ้าน ผมถึงได้รู้ความจริงว่า ผู้หญิงที่ผมไม่รู้จักคนนี้ ที่ชื่อว่าน้าสุข เป็นแฟนใหม่ของพ่อ พ่อจะพามาอยู่ที่บ้านแทนแม่ คือผมงงครับ ผมงงมากจริงๆว่าเขาไปรู้จักกันตอนไหน แล้วในตอนนั้น ผมอายุประมาณ 16-17 แล้วก่อนที่ผมจะเกิด พ่ออยู่กับแม่มาประมาณ3ปี รวมทั้งหมด พ่ออยู่กับแม่ มาประมาณ20ปีแล้ว หลังจากนั้น เมื่อเวลาผ่านไปอีกสักพักใหญ่ๆ ถึงวันที่น้าสุขไม่อยู่ ผมเลยตัดสินใจ เดินเข้าไปถามกับพ่อว่า ผมถามจริงๆเถอะ ว่ามันอะไรยังไง พ่อไปรู้จักกับเขาตอนไหน ทั้งๆที่อยู่กับแม่มาตลอด แล้วน้าเขา เพิ่งออกมาจากเรือนจำ ทำให้ในวันนั้น พ่อที่นั่งจิบเหล้าอยู่ เลยเล่าให้ผมฟังว่า พ่อเคยทำผิดพลาด แอบไปหาน้าเมื่อสัก10 กว่าปีก่อน ช่วงที่พ่อทะเลาะกับแม่บ่อยมาก คือผมจำได้เหมือนกัน ว่าตอนที่ผมเด็กๆพ่อกับแม่ทะเลาะกันประจำ จนพ่อเฉลยว่า ในตอนนั้น พ่อตั้งใจจะเลิกกับแม่แล้ว จนแอบหนีไปอยู่กับน้าสุขเป็นเดือน ตั้งใจจะเริ่มใหม่ด้วยกัน แต่ทว่าหลังจากนั้น ในเวลาเพียงไม่นาน ได้มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น จนน้าสุขต้องเข้าเรือนจำ พ่อเลยตัดสินใจ ตั้งสติ ยอมละทิ้งทุกอย่าง แล้วกลับมาอยู่กับแม่เหมือนเดิม โดยที่ไม่เคยบอกใคร สุดท้ายหลังจากนั้น เมื่อต้องอยู่ด้วยกัน ผมไม่รู้จริงๆครับ ว่าผมควรทำอย่างไร แม่เพิ่งเสียไปไม่กี่เดือน กลับมีคนใหม่เข้ามาอยู่ในบ้าน คือผมควรยอมรับ หรือทำตัวอย่างไร ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน จากนั้นเวลาก็ผ่านไปอีกสักพัก จนมาถึงวันหนึ่ง ผมเลิกงานกลับมาตอนเย็น ด้วยความรู้สึกหิวข้าวมาก และเมื่อกลับมาถึง ผมได้เห็นว่า มีข้าวผัดหมูวางอยู่บนโต๊ะ ครอบเอาไว้ด้วยฝาชี แล้วก็มีกับข้าวอื่นอีก 2-3 อย่าง ผมก็เลยคิดว่า ผมจะขอกินสักหน่อย คือไม่รู้ว่าของพ่อหรือของน้า แต่เขาคงไม่ว่า ผมก็เลยหาถ้วย แล้วก็ตักแบ่งออกมา ตอนนั้นผมตักข้าวผัดมาส่วนหนึ่ง แล้วก็ตัดกุนเชียงมาครึ่งชิ้น เอาน้ำแกงจืดฟักราดออกมา แล้วก็เดินมานั่งหน้าทีวี และคุณผู้ฟังครับ เพียงเท่านั้นเลยครับ หลังจากที่ผมตักใส่ปาก เพียงแค่คำแรกคำเดียว ผมก็ถึงกับแทบอ้วก เพราะว่ามันเหม็นสาบ เหมือนกับอาหารใส่กะปิ หรือใส่อะไรสักอย่าง จนเป็นกลิ่นเค็มๆคาวๆ ทำให้ผมกินไม่ได้ รู้สึกชวนอ้วกออกมาจริงๆเชี่ยอะไรวะเนี่ย เหม็นจนแทบอ้วก เขาทำอะไรกินวะเนี่ย หรือว่ามันเสียแล้ว หลังจากนั้น ผมเลยก้มหน้าไปดมอีกที คือไม่ไหวจริงๆครับ มันเหม็นเค็มจริงๆ ผมไม่ได้คิดไปเอง ตอนนั้นผมเลยเอาไปทิ้ง เฉพาะส่วนที่ผมตักมา แล้วก็ขึ้นไปเก็บของบนห้อง จนสักพักหนึ่ง ผมก็กะว่า ลงมาแล้วจะออกไปตลาด แต่ตอนที่ผมลงมา ผมเห็นน้ากับพ่อกลับมาพอดี แล้วพอน้าเดินขึ้นไปข้างบน ผมเลยแอบถามกับพ่อว่า ข้าวบนโต๊ะบูดใช่หรือไม่ แล้วพ่อจะเอาอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวผมซื้อกลับมาให้ จนหลังจากที่ผมพูดไป ผมได้เห็นว่า พ่อเดินเข้าไปเปิดฝาชี แล้วยกกับข้าวขึ้นมาดม พร้อมกับเอาช้อนตักเข้าปาก และสิ่งที่พ่อบอกครับ ผมไม่อยากเชื่อเลยว่า พ่อบอกว่าทุกอย่างปกติ ไม่เห็นแปลกอะไรเลย แล้วหลังจากนั้น พ่อตักกินข้าวผัดจนหมด เหมือนกับพ่อหิวมาก จนถึงขั้นหยุดกินไม่ได้ คือพ่อไม่เหม็นเลยครับ กินทุกอย่างเหมือนปกติ จนผมงงมากว่าพ่อกินไปได้อย่างไร สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้น มันติดอยู่ในใจของผม แม้จะพยายามไม่คิดอะไรมาก แล้วก็เหมือนกับว่า พออยู่ไปเรื่อยๆ ผมเริ่มเหม็นของอย่างอื่น คือเหมือนกับเหม็นบ้านของตัวเอง ทั้งตู้เย็น ห้องน้ำ ตู้เสื้อผ้า ของใช้ในบ้านต่างๆ คือผมเหม็นไปหมด มันเหมือนกับกะปิ น้ำปลาร้า หรือน้ำปลาอะไรสักอย่าง จนผมแทบไม่อยากกลับบ้าน แต่เมื่อผมถามใคร ทั้งพ่อ ทั้งน้าสุข เขาก็พยายามช่วยผมหา ว่ากลิ่นมาจากไหน แต่อะไรทราบไหมครับ เขาบอกว่าเขาไม่ได้กลิ่น ทุกอย่างปกติ มีผมได้กลิ่นแค่คนเดียว จนผมรู้สึกเครียดมาก เอาไปถามคนที่ทำงาน แล้วพอถามไปถามมา มีพี่คนหนึ่งแนะนำว่า ให้ผมลองไปหาหมอ เพราะอาจจะเป็นไซนัส ไปลองให้หมอตรวจดู หลังจากนั้นผมเลยไป ซึ่งคุณหมอก็บอกว่า อาจจะเกิดขึ้นได้ ให้นอนเยอะๆ ดื่มน้ำมากๆ แล้วล้างจมูกด้วยน้ำเกลือ อาการจะหายใน 7-10 วัน ถ้าไม่หายเดี๋ยวค่อยมาดูอีกที ผมเลยทำตามนั้น ซึ่งอาการก็เหมือนจะดีขึ้น แต่ไม่รู้ว่า ผมไม่เหม็นจริงๆ หรือว่าผมรู้สึกชินไปเอง จนมีอยู่วันหนึ่ง ด้วยความที่กินน้ำเยอะ ผมเลยตื่นขึ้นมากลางดึก จะลุกออกมาเข้าห้องน้ำ ซึ่งผมก็เดินออกมา แล้วก็เดินลงมาข้างล่าง ใช้ชีวิตของผมตามปกติ แต่คุณผู้ฟังครับ ในวันนั้น หลังจากที่ผมเดินลงบันไดมา ผมตกใจจนแทบบ้า เมื่อได้เห็นว่า ผมเห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่ง กำลังยืนอยู่ข้างโต๊ะกินข้าว เอามือจับหัวพ่อของผม ที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ แล้วก็เหมือนกับว่าเงานั้น กำลังจะเอาหัวพ่อ ทุบลงกับโต๊ะกินข้าว เฮ้ย เชี่ย เชี่ยแล้ววันเนี้ย ไป ไป อย่ามายุ่งกับพ่อกู หลังจากนั้น ด้วยความตกใจมาก เมื่อผมตะโกนออกไป เงาเงานั้น ก็หายไปทันที ส่วนพ่อของผม พ่อล้มตกจากเก้าอี้ ลงไปนอนกองอยู่กับพื้น แล้วพอพ่อลุกขึ้นมา คือพ่องงตัวเองมาก แล้วก็ถามกับผมว่า พ่อมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร พ่อจำได้ว่านอนอยู่ในห้อง ผมเลยบอกว่า สงสัยพ่อจะละเมอ ก็เลยเผลอเดินออกมา ตอนนั้นบรรยากาศที่บ้านเริ่มแปลก ผมรู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก จนมีวันหนึ่ง ที่ผมนั่งดูทีวีตามปกติ แล้วผมรู้สึกว่า ผมได้ยินเสียงฝีเท้า เหมือนมีคนเดินมาจากข้างหลัง แต่เมื่อหันไป ผมมองไม่เห็นอะไรเลย จนในที่สุดครับ ในจังหวะที่ผมเปลี่ยนช่อง หรือเปลี่ยนรายการอะไรสักอย่าง คือผมจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ผมจำได้ว่า ในจังหวะนั้น ในช่วงแวบเดียว ที่จอทีวีเป็นสีดำ ผมได้เห็นว่า ผมเห็นเงาสะท้อน แล้วก็มีคนสองคน ยืนอยู่ข้างหลังของผม เป็นผู้ชายกับผู้หญิง ผมเลยรีบหันกลับไป แล้วได้เห็นว่า ผู้ชายก็คือพ่อ กำลังถือมีดปลายแหลม ส่วนอีกคนหนึ่ง เป็นเงาผู้หญิงสีดำ แล้วผู้หญิงคนนั้น กำลังจับมือของพ่อ แล้วง้างจะแทงตัวของผม คือผมตกใจมาก เลยผวาหลบออกมา พ่อเลยไม่ทันได้แทง แต่ก็ยังมองตาม เหมือนกับจะพุ่งเข้ามาที่ผม จนสัก10 วินาที เงาผู้หญิงคนนั้นก็หายไป คล้ายๆกับครั้งแรกที่ผมเห็น คือเหมือนกับจางหายไปเฉยๆ แล้วหลังจากนั้น พ่อเหมือนกับตื่นจากความฝัน แล้วก็เหมือนเดิมเลยครับ พ่อถามกับผมว่า เมื่อกี้พ่อทำอะไร แล้วพ่อ มาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร ผมพูดไม่ถูกเลยครับ คราวนี้เลยเล่าไปตามความจริง ตัวพ่อเองก็อึ้งมาก บอกจะไปหาพระมาใส่ คือจากเหตุการณ์เหล่านั้น ผมมั่นใจแล้วครับว่า ในบ้านเริ่มไม่ปกติ แล้วกลายเป็นว่า หลังจากนั้นก็เริ่มบ่อยขึ้น คือผมเห็นเป็นประจำ ว่าจะมีผู้หญิง มาอยู่ข้างพ่อตลอด บางทีตอนพ่อขับรถกลับมา ผมจะเห็นพ่อมาสองคน แล้วคนคนนั้นไม่ใช่น้า แต่ลักษณะเงาคล้ายๆกัน คือผมขนลุกมาก จนไม่รู้จะทำอย่างไร จนมีอยู่วันหนึ่ง ผมเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาเพื่อน แล้วเพื่อนที่ทำงาน ส่วนมากจะเป็นคนเพื่อนบ้าน เขาเลยทักขึ้นมาว่า พ่อของผมโดนของหรือเปล่า เพราะอาการคล้ายมาก เหมือนกับที่เขาเคยเห็นมา จากประเทศบ้านเกิด คือผมงงเลยครับ ว่าแล้วใครจะทำ แล้วมาทำใส่พ่อทำไม และสิ่งที่เพื่อนพูดก็คือ เพื่อนคนนั้นบอกว่า เมียใหม่พ่อผมนั่นแหละ ที่เป็นคนทำทุกอย่าง แล้วผมไม่สงสัยหรืออย่างไร ว่าทำไมแม่เสียแค่แป๊บเดียว ถึงพาคนนั้นเข้ามาที่บ้าน ทั้งทั้งที่เพิ่งออกจากเรือนจำ แล้วไปรับเขามาทันที และก็นั่นแหละครับ พอผมได้ฟังเพื่อนแบบนั้น ผมก็เริ่มประกอบร่าง เริ่มปะติดปะต่อทุกอย่าง แล้วก็เป็นความจริงที่ว่า ทุกครั้งที่ผมเห็นเงา ผมจะไม่รู้ว่าน้าอยู่ที่ไหน คือชัดเจนมากๆว่าเวลาที่มีเงาคน ผมจะไม่เห็นน้า แล้วเวลาที่มีน้า ผมจะไม่เห็นเงาคน แล้วพอผมเริ่มคิดได้ ทุกอย่างยิ่งชัดเจนมากๆเมื่อนึกย้อนไปทุกอย่าง ตั้งแต่ที่น้าเข้ามาอยู่ คือพ่อหายใจเข้าออกเป็นน้า แล้วใช้ชีวิตเหมือนเป็นทาส ยอมทำให้น้าทุกอย่าง ทั้งซักผ้า ซักกางเกงใน นวดตัวนวดหลัง หยิบให้ยันแก้วน้ำ ทั้งที่ก่อนหน้านั้น ตอนที่พ่ออยู่กับแม่ พ่อแทบไม่เคยทำอะไรเลย พอมาถึงจุดนั้น ผมเริ่มคิดหลายอย่าง ว่าจะเอาอย่างไรดี ถ้าหากเกิดผมพูดออกไป แล้วสิ่งนั้นไม่ใช่ความจริง ผมจะทำอย่างไรต่อ เพราะพ่อรักเขามาก รวมถึงต้องยอมรับความจริงว่า น้าเขาดีกับผม แล้วก็ดีกับพ่อมากจริงๆ จนถึงวันหนึ่ง วันนั้นผมไปทำงาน แล้วเกิดรถมอเตอร์ไซค์ล้ม แม้จะล้มไม่แรง แต่ผมปวดแขนมาก พอไปถึงที่ทำงาน ผมเลยขอลากลับบ้าน แต่เมื่อกลับมาถึง ผมรู้สึกว่า บรรยากาศที่บ้านมันแปลก มันอึดอัดบอกไม่ถูก เหมือนมีมวลอะไรบางอย่าง รวมทั้งบ้านล็อก เหมือนไม่มีคนอยู่บ้าน ทำให้ผม เลยจะเดินอ้อมไปทางด้านหลัง กะจะเอามือล้วงมุงลวด เพื่อเปิดประตูด้านหลังครัว แต่คุณผู้ฟังครับ ตอนที่ผมเดินไป แล้วไปถึงด้านหลังครัว ในจังหวะนั้น ตอนผมมองเข้าไปในบ้าน ผมถึงกับต้องขยี้ตา คือผมมองแล้วมองอีก เพราะเห็นสิ่งที่ไม่อยากเชื่อ คือผมเห็นว่า น้าอยู่ในครัว แล้วถกกระโปรงขึ้นมา โดยที่ไม่ใส่ชั้นใน แล้วก็เอาของสงวน ถูไปมากับข้าวในหม้อ เฮ้ย เชี่ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย ในจังหวะนั้น ผมตกใจมาก เลยร้องอุทานออกมาทันที ซึ่งน้าเขาเอง เขาก็น่าจะตกใจเหมือนกัน เขาเลยรีบถกกระโปรงลง ส่วนตัวของผม ผมทนไม่ไหวแล้ว เลยรีบหนีออกจากบ้านมา หลังจากนั้น ตกเย็นพอผมคิดได้ ผมเลยโทรเข้าไปหาพ่อ แต่ปรากฏว่า พ่อพูดไม่รู้เรื่องแล้ว คุยอะไรก็ไม่เข้าใจ เหมือนกับพ่อเสียสติ ผมเลยไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่ง กะจะชวนให้มาเป็นเพื่อน ไปพาตัวของพ่อออกมา แต่เพื่อนคนนั้นไม่กล้า บอกให้รอถึงพรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวจะไปนิมนต์พระ หรืออย่างน้อย จะไปช่วยหาร่างทรงมาช่วย แต่ถึงอย่างนั้น ผมรอไม่ไหวแล้ว ด้วยความใจร้อน ค่ำวันนั้นผมเลยกลับไปคนเดียว และเมื่อไปถึงบ้าน ก็เหมือนกับว่า เมื่อเรื่องทุกอย่างแดงแล้ว เลยไม่ต้องเกรงใจกัน ไปถึงเขาก็ด่าผมหยาบคาย ชี้หน้าด่าด้วยคำต่ำๆ ส่วนพ่อของผม นั่งน้ำลายยืด เหมือนกับคนไม่มีสติ ตอนนั้นผมมืดแปดด้าน ทำอะไรไม่ถูก โดนด่าจนมึนไปหมด สัตว์เลื้อยคลานวิ่งเต็มบ้าน เขาเปรียบหน้าผมเป็นอวัยวะเพศ จนสักพัก ตอนที่ผมแย่งตัวพ่อออกมา ปรากฏว่ามันได้มีบางอย่างเกิดขึ้น คือผมได้เห็นว่า อยู่ๆพ่อนั่งคุกเข่าลงกับพื้น ยกมือขึ้นมาพนม หันหน้าไปทางที่ว่าง ที่ไม่มีใครอยู่เลย แล้วพ่อก็พูดออกมาว่า น้อง น้องช่วยพี่ด้วย พี่ขอโทษ พี่ทนไม่ไหวแล้วจริงๆเพียงเท่านั้นแหละครับ หลังจากสิ้นเสียงของพ่อ นาก็กรีดออกมาทันที เป็นเสียงที่น่ากลัวมาก ทั้งหลอน ทั้งสะเทือนขวัญ แล้วผมไม่อยากเชื่อเลยว่า ผมจะได้เห็นเงาผู้หญิง ซึ่งเป็นเงาที่ผมเห็นมาตลอด มาด้วยท่าทางอาฆาต เอาเชือกป่านไปรัดคอน้า แล้วก็กระชาก เหมือนจะกระตุกเอาให้ตาย ส่วนน้าก็ดิ้น เหมือนจะขาดใจแล้วจริงๆ เอ๋ พอแล้ว เอ๋อย่าทำขนาดนั้นเลย เดี๋ยวเป็นบาปเป็นกรรม เอ๋จะไม่ได้ไปผุดไปเกิด และคุณผู้ฟังครับ ในจังหวะนั้น ตอนที่น้ากำลังจะขาดใจ อยู่ๆพ่อของผมก็พูดขึ้นมา พ่อร้องขอสิ่งนั้น ให้หยุดทำร้ายน้า เพราะกลัวสิ่งนั้นจะเป็นบาป แล้วอะไรทราบไหมครับ พ่อพูดชื่อของเอ ซึ่งเอก็คือ แม่ของผมเอง ผมช็อกเลยครับ กลายเป็นว่า เงาดำที่ผมเห็นมาตลอด แท้จริงแล้ว คือแม่ของผมเอง แล้วพอคิดย้อนกลับไป สิ่งที่ผมเห็นมาตลอดก็คือ แม่พยายามช่วยพ่อ ทั้งเจ้าหัวพ่อโขกโต๊ะ เพื่อจะให้พ่อตื่น ทั้งตอนที่พ่อจะแทงผม แม่ก็มาช่วยห้าม คือมาจับมือพ่อไว้ พ่อเลยไม่แทงลงมา ไม่ได้มาบังคับพ่อ ให้แทงผม แบบที่ผมคิด ในวันนั้น ผมพาพ่อหนีไปบ้านญาติ แล้วในช่วงกลางดึก เมื่อผมกลับมาดูอีกที ผมก็พบว่า น้าเก็บข้าวของบางส่วน หนีออกจากบ้านไปแล้ว หลังจากนั้น พ่อเลยไปบวช แต่พระอาจารย์ที่พ่อนับถือ ท่านเป็นพระที่เคร่งมาก เลยไม่ยอมบวชให้ ให้ไปรักษาตัวให้หายก่อน แล้วมาถือศีลอีกประมาณ1 เดือน พ่อถึงได้บวชหลังจากนั้น จนเวลาผ่านไปอีกพักใหญ่ ถึงตอนพ่อสึกออกมา พ่อเล่าให้ฟังว่า ในช่วงเวลาตอนนั้น ก่อนแม่เสียประมาณครึ่งปี น้าเขียนจดหมายหาพ่อตลอด บอกว่าจะมาอยู่ด้วย แต่ไม่รู้เลยว่า ตอนที่น้าอยู่ในเรือนจำ น้าเอาที่อยู่พ่อมาจากไหน แต่ถึงอย่างนั้น พ่อก็บอกว่า พ่อไม่เคยตอบน้าเลย แม้แต่ฉบับเดียว จนมาถึงตอนที่แม่เสีย ก็เป็นช่วงเวลาใกล้ๆกัน ที่น้าบอกว่าจะพ้นโทษแล้ว แล้วด้วยความที่พ่อว้าเหว พ่อรู้สึกเศร้ามาก เลยยอมติดต่อกลับไป จนสุดท้าย เลยไปรับน้าเข้ามาอยู่ด้วย ซึ่งเอาเข้าจริงๆผมไม่รู้เหมือนกันครับ ว่าเกี่ยวกันหรือไม่ แต่ผมอดคิดไม่ได้ ว่าน้าเขา มีส่วนทำให้แม่เสีย ด้วยการเล่นของบางอย่าง หรือสุดท้ายแล้ว ทั้งหมดเป็นแค่ความบังเอิญ เป็นจังหวะที่พอดีกันพอดี แล้วพ่อบอกอีกว่า ตั้งแต่ที่น้ามาอยู่ พ่อรู้สึกอึดอัดมาก เหมือนตัวเองถูกขังคุก เหมือนกับอยู่ในเรือนจำ คิดอะไรได้ แต่พูดออกมาไม่ได้ จนควบคุมตัวเองไม่ได้ สติค่อยๆหายไป รวมทั้งเกือบตายหลายครั้งแล้ว ตอนที่ผมไม่เห็น แต่เงาดำตนนั้น ก็คือแม่ของผม มาช่วยพ่อทุกครั้ง พอได้ฟังแบบนั้น ผมร้องไห้เลยครับ ที่แม่ยังอยู่กับพวกเราตลอด แอบช่วยพวกเราอยู่ห่างๆ แม้จะไม่เคยได้มาดีๆ หรือกลับมานั่งคุยกันเลยสักครั้ง ส่วนอีกสิ่งหนึ่ง ที่เมื่อนึกถึงทีไร ผมแทบอยากจะอ้วกทุกครั้ง คือภาพที่ผมเห็น ตอนที่มองเข้าไปในครัว แล้วเห็นว่าน้าเขาทำอะไร ทำของด้วยวิธีไหน แล้วได้รู้ว่ากลิ่นนั้นคือกลิ่นอะไร คือผมคลื่นไส้ ผมเหม็นเค็ม จนอยากจะอ้วกมากจริงๆ จนมาถึงปัจจุบัน แม้ว่าทุกอย่างปกติแล้ว แต่ไม่มีวันไหนเลยครับ ที่ผมรู้สึกสบายใจ เพราะผมกลัวว่า วันใดสักวันหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้น จะกลับมายุ่งกับพ่อของผมอีก